นี่ก็เป็นบรรยากาศ การกักตัวนะครับ บ้านช่องไม่ได้กลับก็ ไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ จะมีต้มหมูใส่หน่อไม้ดอง แจ่วบอง ปลาแดกบอง ครับผม แล้วก็หมูทอด ข้าวเหนียวหมูทอดไปซื้อมานะครับ อันนี้ก็แทบจะไม่เหลืออะไรกินแล้วไข่ก็แพงครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงยุคโควิดเนี่ยนะครับ แต่ก็ เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็มากินข้าวด้วยกันครับผม วันนี้ก็ ต้ม หมูใส่กระดูกหมูใส่หน่อไม้ดองนะครับ รสชาติก็ ซิ่งสะเดวอยู่ จ้องอะไรมากเลย กินกันเลยดีกว่า เนี่ยหมูชิ้นใหญ่ๆ เนี่ยจิ้มปลาแดกบอง นี่ต้มหมู ต้มหมูซดเข้าไป ต้องอย่างนี้ ถึงจะ ได้อรรถรสคิดถึงบ้าน นะ เนี่ย แล้วก็ไป กินให้อิ่ม ได้รสปลาแดก กระดูกหมูแล้วก็ต้มเมื่อคืนนึงแล้วเนี่ย น่าจะ อร่อยละ ข้าวเหนียวอีสานเนี่ยต้องปั้นแคนๆนี่ กลมนี่ ตำลงไป เฮ้ ปลาแดกบองทุกคน อร่อย หมูไว้ กินลงไป อร่อย เนี่ย กินคนเดียวครับ อร่อย นี่เลย น้ำนี่สดเยอะ หน่อไม้ดอง ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ถ้าหิวก็ไปทำกินซะนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวนะ นี่ กลิ่นอายของปลาแดกแท้ๆนะครับผม กินกับต้มหมู แซ่บ เราจะบอกว่าซิ่ง นะฮะ ทำไป ไม่ต้องดราม่าอะไรกันมาก กินง่ายอยู่ง่าย สุดยอด ได้บรรยากาศที่บ้าน ขาดอีก หลายเสียงอยู่ ขาดอีกหลายอย่างอยู่ กับข้าวปลาแดกไม่แล้วนะ ขาดเสียงผู้เฒ่าจมไหม ทุกคน ผู้เฒ่าไม่เสียงผู้เฒ่าจมกินข้าวบ่แซ่บไกลบ้านนะ อยู่ไกลบ้านเพี้ยนไปแล้ว นะ ทุกคน มากินข้าวด้วยกันเด้อ เห็นนะ หน่อไม้ก็คำใหญ่ๆเลย ซดดังๆซดดังๆ เนื้อ ปั้นเหนียว จิ้มลงไปปลาแดกทุกคน เอามาเป็นตอนๆอย่างนี้เลยทุกคน นะ เห็นนะ คักอีหลี ไม่อยากบอกเลย จมยังไงจมอีหลี ถึงใจถึงใจ บอกเลย ผมใส่ยังก็ใส่ ผู้เดียวเนาะให้ตรงไหน กินหอยบ้านให้ตรงไหน ก็ต้องกิน ปั้นข้าวเหนียว กินหอยได้เลย คนครับ โอ้โห จะบอกว่ามันแซ่บอีหลีเด้เนี่ย ขออนุญาต มันอาจจะคิดถึงบรรยากาศที่บ้านเลยต้องหลุดซับไตเติล ทรานสเลทออกมานะ หวังว่าทุกคนคงฟังหูเรื่องเด้อ ขาดผักอะ บ่มีผัก เหมือนน้ำนัว กระดูกหมูตอนใหญ่ๆ ใส่ลงไป ปั้นนานๆ ปั้นนานๆเขา ต่วยมาหลายๆ อ่ะ อูมามิ ใส่เลย เค็ม รู้สึกว่าอยู่ผู้เดียวสิเป็นบ้าป่าวะ เว้าผู้เดียวเว้ากับกล้องอะไรอะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดไปทั่วไปที กินเท่านั้นที่ทำให้อิ่ม กินต่อไปนะ ข้าวเหนียวเลย จ้ำลงไป ตัวลงไป นัวนัว นัวเลิก นัวเลิก สดน้ำไหม สดน้ำไหม อ่ะ หมูตอนหนึ่ง ทุกคน หมูหนึ่งตอน มาเข้าไป หายแล้วทุกคนเนาะ หน่อไม้บ้าง หายเด้อสู หมูสองชิ้น นะต้องไป ไปแดกกันเบิดแล้ว ขูดเอา เบิด เบิดหน่อยเบิดหน่อย บ่ต้องอีหยังเลยครับ กินโลด คิดถึงบ้าน กินลงไปเลยนะทุกคนนะ ได้รสอูมามิ แล้วจะบอกว่าเซ็ง ทุกคน เฮ้ยไป คิดถึงเพื่อนเว้ย อ๋อ อิ่ม มื้อนี้ก็อิ่มแล้ว กับบรรยากาศอาหารเช้าที่ คิดถึงบ้านนะ มีอะไรก็กินอันนั้นแหละ อยู่ง่ายๆ สบายๆ อย่าไปอยู่ให้มันมาก นะ มีอะไรกินก็กินให้รอดไปก่อน นะ ถ้าแตกไปเถอะ นะ ถ้าภาษาบ้านๆ อะ ถ้าแตกไปโลดสู เรื่องมาก มีไอ้นู่นจะกินไอ้นี่ มีไอ้นี่จะกินไอ้นู่น มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละ อิ่มแล้ว ครับ ติดตามช่องบักหมูสูสิไปไสก็ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดอีหยังก็กดมานะ วันนี้ก็ มีส่ำนี้แหละ ไปละ